สวัสดีค่ะ คนโบราณนิยมที่จะรับประทานข้าวข้าวหมาก ข้าวหมากชนิดที่มีรสชาติหวานธรรมชาติ เราไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยค่ะ เราเพียงแต่ใช้ยีสต์เชื้อยีสต์หรือเชื้อข้าวหมากเนี่ยใส่ลงไปคลุกข้าว มันก็ทำให้เกิด เพราะว่าเนื่องจากตัวข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวกล้องพวกนี้นะคะ จะมีน้ำตาลอยู่ในตัวทั้งสิ้น มันมีทั้งคาร์โบไฮเดรต มีทั้งโปรตีน วิตามิน เกลือแร่ แล้วก็มี สามารถที่จะทำให้มันมีรสชาติได้ดี มีแคลเซียมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาลองทำข้าวหมากกันดู จะเห็นว่าข้าวหมากนี้ทำให้เราใช้ได้หมดเลยนะคะ นี่คือข้าวกล้องงอก ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำ ใช่ไหมคะ สามารถทำได้ในหลายลักษณะ ถ้าต้องการให้สีสวย เราจะใช้ใบเตยหรืออาจจะใช้สีดอกอัญชันก็ได้นะคะ ช่วยตกแต่งสีพวกนี้มีประโยชน์ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบเตยหรือสีของดอกอัญชัน เป็นสีม่วง แล้วก็สามารถที่จะรักษาต่อต้านอนุมูลอิสระได้ คือป้องกันโรคได้เหมือนกัน แล้วก็โรคอัลไซเมอร์ตอนนี้คนกลัวกันมาก เราก็มาลองกินข้าวกล้องกันดูสิคะ เพราะว่ามันจะช่วยได้นะคะ วิธีการมีหลายแบบ อาจจะแช่น้ำไว้ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แช่น้ำ สิบสอง ชั่วโมง แล้วเราก็คือเอาไปนึ่งไปนึ่ง เสร็จแล้วนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ชนิดที่ว่าเอาแช่แล้วนะคะ พอแช่แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาไปนึ่ง ก็จะได้อีกวิธีหนึ่ง หรืออีกวิธีหนึ่งคือเอาข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วนะคะ แล้วเราก็ล้างน้ำค่ะ ทำได้หลายๆแบบ ล้างน้ำเพื่อเอาตัวแป้งเนี่ยออกบ้างบางส่วนเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้เราก็ลองใช้ อันนี้คือข้าวเหนียวนะคะ เราจะใส่น้ำลงไปเพื่อล้างข้าวเหนียวตัวนี้ ล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำแล้วจะคนให้มันแตกแยกจากกันเนี่ย ถ้าสมัยนี้นะคะ เขาใช้หม้อแบบสมัยใหม่เนี่ย เขาจะต้องใช้ ข้าวเหนียวเวลาเราจะนึ่งจะหุงก็ตามเนี่ย จะใช้น้ำน้อยกว่าข้าวเจ้านะคะ ถ้าข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยใช้น้ำครึ่งถ้วยเองนะคะ ถ้าข้าวเจ้าเนี่ย ถ้าเป็นพวกข้าวข้าวกล้องก็ข้าวหนึ่งจะใช้น้ำหนึ่งครึ่ง หรือจะใช้ข้าวถ้าข้าวใหม่นิดนึงก็ลดน้ำลงไปได้ แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวเนี่ยข้าวหนึ่งต้องน้ำครึ่งแค่นั้นนะคะ เราจะให้มันลักษณะยีข้าวให้เป็นเม็ดค่ะ เราจะล้างน้ำหนึ่งครั้ง แล้วก็ใส่กระชอนนะคะ จะเห็นมันร่วนแล้วเห็นไหมคะ เอาน้ำออกให้หมดนะคะ เราจะผสมผสมข้าวกล้องงอกก็ได้ค่ะ ข้าวเหนียวดำก็ทำได้หมดเลย ทำลักษณะเดียวกันนะคะ ถ้าข้าวกล้องเนี่ยอย่าลืมต้องแช่อย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมง ถ้าจะมาทำลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ ล้างน้ำออกแล้วไปนึ่ง นี่เดี๋ยวเราจะใช้ผ้าขาวบางนะคะ ซับน้ำ ซับให้แห้งค่ะ ผ้าต้องสะอาดนะคะ เห็นไหมคะ ข้าวไม่จับเป็นก้อนแล้วนะคะ เห็นไหม ข้าวเหนียวที่หุงใหม่ๆมันจะจับเป็นก้อน เราพยายามซับน้ำให้หมด เอาแล้วก็ใส่ผงยีสต์นะคะ หรือเชื้อหมัก เชื้อข้าวหมากเนี่ยค่ะ ใส่ครึ่งก้อนนะคะ นี่คือครึ่งก้อนนะคะ ก้อนหนึ่งประมาณหกกรัม ครึ่งก้อนก็คือสามกรัมนะคะ เคล้าให้เข้ากันค่ะ ตัว ตัวยีสต์ ตัว ตัวเชื้อข้าวหมากเนี่ยค่ะ มันจะไปทำปฏิกิริยากับตัว ตัวข้าวเหนียวเนี่ยนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดความรสหวาน หอม ถ้าข้าวเหนียวข้าว ข้าวกล้องก็หนึ่งกิโลใช้ข้าวหมากหนึ่งลูกก็คือหกกรัม นี่เราใช้ครึ่งลูกนะคะ สามกรัม อ่า ได้แล้ว คนให้ทั่วค่ะ แล้วจะตักใส่ถ้วยไว้นะคะ แล้วทิ้งไว้ข้างนอกนะคะ สองวันถึงสามวันค่ะ จนกระทั่งมันหวาน คือหวานแล้วถึงเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ แล้วคนให้เข้ากัน คนโบราณนะคะ คนโบราณเนี่ยพอทำข้าวหมากได้ที่แล้ว คนมากเขาจะรับประทานกับข้าวหลาม เขาเรียกข้าวหลามตัด ก็มาทำหุงข้าวเหนียวไม่ใส่กะทิ แล้วก็คือมีเค็มๆ แล้วก็กวนให้เข้ากัน แล้วก็มาเทใส่ถาด แล้วก็เป็นพิมพ์ก็ได้ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆ ถ้าจะใส่ใบเตย ก็ต้องหุงตอนหุงข้าวเหนียวอะค่ะ เราสามารถจะใส่ได้ ถ้าหากว่าท่านไม่มีถ้วย ก็ไม่ต้องกังวลว่า อู้ฉันไม่ทำแล้วไม่มีถ้วย ใช้เขาใช้เก็บใบบอนนะคะ โบราณเลยจะเอาใบบอนมา แล้วก็เช็ดให้สะอาด แล้วข้าวห่อแล้วก็พับไปพับมา แล้วก็ติดไม้กัด เก็บไว้ สมัยนี้ก็ต่อจากที่ก่อนที่จะมีถ้วย ก็ใช้ใบตองค่ะ ห่อเหมือนขนมกล้วย แล้วก็มีที่รัดสาย แล้วเขาส่วนมากเขาจะใช้ตัวทางมะพร้าวมารัดเป็นสายยาวๆนะคะ แต่นี้เราทันสมัยเราใส่ถ้วยค่ะ หาใบตองยาก ต่างจังหวัดจะมีใบตองเยอะนะคะ ห่อ แล้วใช้ทางมะพร้าวมารัดนะคะ จะสวย ข้าวเหนียวคือมีข้าวเหนียวสันป่าตอง ข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ ส่วนมากคนนิยมก็คือข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ เป็น เป็นพันธุ์ของเขานะคะ ถ้าเราจะใช้ราคาแพงนิดนึง เราก็ใส่ข้าวให้เยอะนิดนึง เขาก็อาจจะขายถ้วยละห้าบาท สิบบาทนะคะ แต่ค่าถ้วยต้องคิดให้ดีๆ ถ้าบ้านใครมีใบบอนเนี่ย เขานิยมหอม มันจะหอมมาก ห่อใบบอนโบราณ ค่ะ เราได้สีขาวเสร็จแล้วเราก็ลองมาทำสีข้าวเหนียวดำนะคะ นี่คือข้าวเหนียวดำใส่เข้าไปเลย พอ พอมันได้ที่แล้วเนี่ย นี่ทำสามวันแล้ว สองวัน สามวันแล้วนะคะ มันจะมีน้ำตาลซึมออกมาเองนะคะ เนี่ยจะฉ่ำด้วยน้ำตาลแล้ว คือเราอาจจะสามารถที่ทำเป็นกล่องไว้ก่อน แล้วมาบรรจุทีหลังได้นะคะ อ่า เราทำตอนนี้เอาข้าวเหนียว นี่เป็นข้าวกล้องนะคะ เป็นข้าว ข้าวแท้ๆเลย ข้าวแก้กล้องอย่างเดียว เห็นไหม ก็มีน้ำตาล น้ำตาลเนี่ยออกมาแล้ว นี่เป็นแล้วนะคะ แต่ข้าว ข้าว ข้าวหมากเนี่ยสรุปแล้วเรียนให้ตรงๆเลยว่า ข้าวอย่างเดียวทำไม่ได้ ข้าวสารอย่างเดียวทำไม่ได้ ต้องใช้ข้าวเหนียวนะคะ ผสม อาจจะใช้ตัวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวธรรมดาเนี่ยใช้ข้าวเหนียวเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ใช้ข้าวเหนียวกล้อง เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ได้นะคะ มา มาแช่หมักด้วยกัน เห็นไหมนี่เป็นข้าวกล้องนะคะ นี่ข้าวกล้องอย่างเดียวนะคะ นี่ข้าวเหนียว นี่เป็นแล้วเหมือนกันนะคะ จะมีความฉ่ำให้เห็นชัดเลย มีน้ำตาลออกมาเลย ทานได้เลยค่ะ เอาตอนนี้จะเอาทุกสีเลยนะคะ คือคนอาจจะอยากจะทานอย่างละคำไง อ้าวใส่ข้าวเหนียวดำ อ้าวค่ะ อ่า รวมกันเป็นนี่สามสี มีมีข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวข้าวกล้องรวมกันนะคะจะเห็นว่าเนี่ยลักษณะที่ทำออกมาได้ที่แล้วเนี่ยจะมีน้ำน้ำตาลออกมาฉ่ำแล้วก็มีความหวานความหวานนี้ได้มาจากเชื้อยีสต์ที่หมักนะคะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ยข้าวหมากเนี่ยจะทำด้วยข้าวข้าวเหนียวอะไรก็ได้จะมีส่วนมากนิยมคือข้าวเหนียวเขี้ยวงูแล้วก็ข้าวสันป่าตองนะคะคือลักษณะเป็นข้าวเหนียวแต่เป็นข้าวเหนียวนี่เรามาเลือกเราอาจจะผสมตัวข้าวเหนียวกับข้าวกล้องก็ได้หรือจะใช้ข้าวเหนียวกล้องกับข้าวเหนียวธรรมดาคือคือใช้อาจจะใช้ข้าวเหนียวธรรมดาสองร้อยห้าสิบเอาข้าวกล้องเจ็ดร้อยห้าสิบรวมกันแล้วคือหนึ่งกิโลก็จะใช้มีแป้งข้าวหมากหนึ่งลูกคือประมาณหกกรัมนะคะลักษณะของการทำอาจจะเอาข้าวเหนียวเนี่ยเมื่อแช่แล้วเนี่ยค่ะเราอาจจะไปลวกในน้ำเดือดลวกก่อนแล้วถึงเอามานึ่งนะคะแช่สิบสองชั่วโมงลวกในน้ำเดือดแล้วเอามานึ่งหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเอาข้าวข้าวเหนียวเนี่ยมานึ่งพอนึ่งเสร็จแล้วล้างน้ำพอล้างน้ำเสร็จก็เอาผ้าซับให้แห้งแล้วก็ผสมกับเชื้อข้าวหมากลงไปเคล้าให้เข้ากันแล้วก็บรรจุจะห่อด้วยเอ่อใส่กล่องใส่ถุงพลาสติกหรือใส่ใบตองหรือใช้ใบบอนห่อก็ได้ลักษณะจะนี้คือเรียกว่าข้าวหมากทั้งนั้นแหละค่ะแต่คนโบราณนิยมรับประทานข้าวหมากกับข้าวหลามตัดเขาเรียกว่าข้าวหลามตัดแต่เรามาดัดแปลงดูนะคะสมัยนี้อาจจะรับประทานกับข้าวหลามที่ใส่กระบอกไม้ก็ได้นะคะนี่คือข้าวหมากค่ะ